สวัสดีครับวันนี้ใครที่รักเขาชอบเขานะครับก็มาอยู่ที่นี่เลยนะครับใกล้ๆตัวเมืองนครนายกนะครับที่นี่เป็นเขตของพื้นที่เขาพระนะครับก็จะเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับเหมือนเขาภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับวันนี้ก็อาจจะมีเมฆหมอกอยู่บ้างแต่ถ้าอากาศดีๆวันนี้จะเห็นเขาแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เริ่มต้นฤดูกาลในการทำนาแล้วนะครับนี่นะครับนาข้างๆก็เริ่มทำแล้วนะครับต่อไปพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดเลยนะครับก็แปลงนี้นะครับก็มีทั้งหมดสามแปลงนะครับเป็นแปลงขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับข้อดีก็คืออยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทธรรมชาตินะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆตรงนี้เป็นเขตพื้นที่ของรีสอร์ทนะครับก็ที่นี่อากาศดีนะครับนี่นะครับรีสอร์ทพื้นที่ขนาดหกไร่นะครับอยู่ติดกับแปลงเราเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้ นี่ใช้ท้ายจะชนชนกันเลยนะครับเห็นไหมครับก็ตรงนี้นะครับจะเป็นถนนนะครับถนนสาธารณะกว้างหกเมตรนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินประมาณสักหนึ่งร้อยตารางวานะครับหรือประมาณสักสามร้อยวานะครับนี่นะครับก็เป็นแปลงใหญ่ได้เลยนะครับก็ที่นี่บรรยากาศดีนะครับด้านท้ายแปลงที่ติดถนนสุดถนนฝั่งนู้นนะครับตรงนั้นก็จะเป็นคลองสาธารณะนะครับก็จะเป็นคลองคลองพรหมณีนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้ไปจะเป็นพื้นที่ของเขตที่นาทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับก็จะมีพื้นที่สีเขียวให้ได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับกินบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญการอยู่การเข้าออกสะดวกสบายนะครับนี่นะครับก็มีจะมีรถวิ่งผ่านไปแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็อยู่ในเขตชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับที่นี่นะครับแต่ที่สำคัญนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากๆครับเห็นไหมครับเราจะเห็นทุ่งนาที่กำลังทำนานะครับแล้วก็ภูเขาสวยงามแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตอนาคตดีแบบนี้เห็นไหมครับก็เดินทางเข้าออกสะดวกสบายแล้วก็สะอาดสะอ้านครับเดี๋ยวเราจะพามาดูข้างบ้านเราหน่อยนะครับเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่รีสอร์ทที่มีต้นไม้ใหญ่อุดมสมบูรณ์มากนะครับนี่นะครับเป็น นี่นะครับด้านท้ายชนชนกันนะครับก็สงบสบายครับที่นี่ครับส่วนในแปลงก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่แล้วนะครับปลูกบ้านเสร็จแล้วครับตอนนี้เราว่างอยู่ที่สามแปลงก็ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะผ่อนก็ได้นะครับแปลงนี้ให้ดาวได้ผ่อนได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับในช่วงที่ลูกค้าผ่อนได้นะครับนี่นะครับก็ซื้อสดเรามีส่วนลดพิเศษให้นะครับนี่นะครับก็เป็นพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับใครชอบใหญ่หน่อยก็เป็นสองร้อยวาครึ่งไร่ปลูกบ้านได้หลังใหญ่ๆแบบสบายๆเลยนะครับนี่นะครับพื้นที่เรานะครับ กั้นเขตไว้ให้แล้วนะครับนี่นะครับเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับนี่นะครับดินปรับถมไว้แล้วนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแล้วก็พิเศษนะครับพิเศษสุดๆเลยครับท่านที่มีเงินสดก็ได้นะครับซื้อสดได้หรือท่านที่อยากจะผ่อนที่ดินไว้สักแปลงก็ได้นะครับอยากจะมีบ้านสวนที่นครนายกสักผืนนึงเนี่ยที่นี่พร้อมให้บริการเลยนะครับสามารถที่จะใช้พื้นที่ได้เลยและที่สำคัญสงบสบายเห็นไหมครับนี่ข้างบ้านก็เป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมที่โทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับวันนี้ครับว่างอยู่สามแปลงสุดท้ายนะครับท่านใดสนใจติดต่อเอกมาได้เลยครับสวัสดีครับ